สวัสดีค่ะเมเปิ้ลจากช่อง Maple Story นะคะ หลายคน inbox แล้วก็ถามคำถามมาเยอะมากๆเลยว่าเมเปิ้ลเนี่ยมีเคล็ดลับวิธีการดูแลรูปร่างตัวเองยังไงบ้างนะคะ อันนี้บอกเลยว่าหลายคนจะเข้าใจว่าเมเปิ้ลเนี่ยออกกำลังกายบ่อยเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลย ออกกำลังกายเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะถือว่ายังน้อยอยู่ เพราะเราไม่ค่อยมีเวลางานค่อนข้างยุ่งนะทุกคน แต่เคล็ดลับเลยที่ทำให้หุ่นเมเปิลเนี่ยรู้สึกว่า firm แล้วก็กระชับนะคะ นั่นก็คือเมเปิลมีตัวช่วยค่ะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกนะคะ จากแบรนด์ของ IRICH COCO ค่ะกระปุกนี้ เป็นตัวช่วยของเมเปิลได้ดีเลยนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยหนึ่งเม็ดของเขาจะเป็น soft gel นะคะ ปริมาณ หนึ่ง เม็ดเนี่ยจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เป็นแบบออร์แกนิกนะคะ หนึ่ง เม็ดจะมีปริมาณอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัมอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันก่อน นะคะแบบนี้เมเปิลก็จะทานตอนเช้านะคะ ก่อนอาหารตอนท้องว่าง หนึ่ง เม็ดแล้วก็ก่อนนอนหน้าตาเม็ดก็จะเป็น soft gel แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ วันหนึ่งก็กิน สอง เม็ดนะคะ เช้า หนึ่ง เย็น หนึ่ง ก่อนอาหารแบบนี้ตอนท้องว่างนะคะ ทุกคนก็คือทานง่ายเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเคยกินน้ำมันมะพร้าวที่เป็นแบบว่าเป็นน้ำมันจริงๆเอาเข้าปากแล้วมันรู้สึกหยุ่ยๆมันแหยะๆคือ texture มันแบบมันไม่โอเค แล้วมันกินยาก อันนี้กินง่ายนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาทะเลด้วยนะคะ ทุกคนมาตรฐานที่ได้รับเนี่ยเยอะมากเลยกระปุกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานหนึ่งเลยคืออย.มีนะคะ มาตรฐานของ จี เอ็ม พี ค่ะ ก็เป็นมาตรฐานของโรงงานนะคะ รวมถึงมีมาตรฐาน ซี โอ อาร์ เกษตรอินทรีย์ของแคนาดา และมีมาตรฐานนะคะ รองรับด้วยเป็นออร์แกนิกจาก ยู เอส ดี เอ มาตรฐานสหรัฐอเมริกานะคะ ทุกคนกินแล้วช่วยเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าตื่นมาแล้วบอกว่าเรากินตอนท้องว่างนะ จะรู้สึกว่าจากที่เราเคยท้องผูกขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ ขับถ่ายแบบลำบากเหลือเกิน อันนี้ช่วยได้เลยนะคะ เพราะว่าพอตื่นมาแล้วรู้สึกว่ากินไปเนี่ยหนึ่งเม็ดก็คือเขาจะช่วยให้เราเนี่ยท้องไม่ผูกนะคะ ขับถ่ายสบาย แล้วก็เหมือนเป็นการดีท็อกซ์ลำไส้ไปในตัวด้วยนะคะสองเลยค่ะ จะช่วยเรื่องในเรื่องของการแบบเร่งการเผาผลาญนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เมเปิลไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่พอทานแล้วไปออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกว่าเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อมัน firm มันกระชับดีนะคะ มันรู้สึกว่าเออเราผอมลง เขาจะช่วยลดความอยากอาหารได้ดี ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเหมาะมากๆเลย คือใครที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะ อันนี้คือตอบโจทย์จริงๆ แล้วก็ทานง่ายด้วยนะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ รู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยมันแบบเออมันนุ่มลื่นขึ้น มันแบบสุขภาพดีขึ้น แล้วผมนะคะจะสังเกตได้เลยว่าเมเปิลเป็นคนทำสีผมตลอดเวลาฟอกด้วยนะ จากที่ผมแห้งเสียรู้สึกว่าเออผมของเราเนี่ยเหมือนกับได้รับการฟื้นฟูนะคะ คือนิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น เล็บก็เป็นคนทำเล็บตลอดเวลานะคะ คือเล็บเนี่ยควรจะต้องบางละ แต่อันนี้พอทานไปรู้สึกได้เลยเออผิวผมเล็บต่างๆเนี่ยเล็บก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน สุดท้ายเลยค่ะที่รู้สึกว่าพอแบบทานตอนก่อนนอน ตอนท้องว่างนะคะ พอตื่นมาแล้วเราจะ fresh คือช่วยลดปัญหาแบบอาการใครที่เป็นไมเกรน หรือคนที่มีความเครียดนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหลับหลับตื่นตื่นนะคะ อันนี้จะทำให้เราเนี่ยหลับสนิทขึ้น ตื่นมาแล้วก็เหมือนกับพร้อมที่จะทำงาน พร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆนะคะ เด็กวัยรุ่นคนที่สอบหนักๆทำงานหนักๆ อันนี้แนะนำเลยควรทานนะคะ คือดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าโอ้โหประโยชน์เยอะจริงๆ ได้ทั้งเรื่องรูปร่างนะคะ เรื่องลดน้ำหนักใครอยากดูแลลดน้ำหนักลดความอยากอาหารผิวผมเล็บต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนกับฟื้นฟูร่างกายของเราตื่นมาก็ fresh สดชื่น ลดปัญหาเรื่องอาการไมเกรน อันนี้ฝากไว้ หลายคนบอกว่าอุ๊ยอยากเห็นรูปร่างของพี่เมเปิ้ลจังเลยนะคะ รูปร่างจะเป็นยังไงกันบ้าง หน้าท้องจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูชุดออกกำลังกายดีกว่าเนาะ ไปดูเลยค่ะ ก่อนออกกำลังกายค่ะเมเปิ้ลก็จะกินไอริชโคโค่ก่อนหนึ่งเม็ดนะคะทุกคน เขาช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะคะ คือเนี่ยพุงยุบหน้าท้องไม่มีแล้วรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเนี่ย firm ขึ้นนะคะ นี่ก็คือตัวช่วยในการดูแลรูปร่างของเมเปิลนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ เขาจะช่วยป้องกันนะคะ ในเรื่องของการไม่ให้ไขมันเนี่ยไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย และก็เร่งการเผาผลาญด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขาจะมีกรดไขมันชนิดที่ว่าอิ่มตัวสายกลางนะคะ หรือที่เรียกว่ากรดลอริก จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ป้องกันเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลสูง ป้องกันไม่ให้เส้นเลือดหัวใจเนี่ยตีบตันนะคะทุกคน แล้วยังมีวิตามิน เอ สูงค่ะ จะช่วยในเรื่องของการ antioxidant นะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณของเราดูอ่อนเยาว์นะคะ ดูแลเส้นผม ดูแลร่างกายค่ะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ ใครสนใจยังไง สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอริชโคโค่ ดอท คอม นะคะ หนึ่งกระปุกค่ะทุกคนราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งมีโปรโมชั่นนะคะ สนใจยังไงสอบถามได้เลยอ่ะเดี๋ยวเมเปิลไปออกกำลังกายต่อก่อนนะคะ คลิปนี้เมเปิลไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ